ผมไม่ได้บอกให้ท่านไปรักกษัตริย์ภูมิพลซึ่งมีความคิดเห็นแก่ตัวที่สุดเนี่ยนะผมถือว่าแกเห็นแก่ตัวที่สุดนะ จะโดน112เนี่ยอีกสักกี่ครั้งเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ากษัตริย์ภูมิพลเห็นแก่ตัวที่สุด ผมไม่ได้บอกให้ท่านไปรักคนพวกนี้นะ แต่ผมอยากให้ท่านได้มองในเรื่องที่ เขาทำในจุดที่นะควรที่จะเอาเป็นตัวอย่าง เขายึดอำนาจ19กันยาปี49เขายึดอำนาจ19กันยาปี49เขาต้องการที่กวาดล้างนะไม่ให้ชินวัตรได้กลับมาอีกต่อไปไม่ให้ทักษิณเนี่ยได้กลับมาอีกต่อไป แต่ในที่สุดนะครับ ถึงทักษิณไม่ได้กลับมาจริงแต่ชินวัตรจึงได้กลับมา ผ่านการเลือกตั้ง คือพูดง่ายๆว่า เขายึดอำนาจได้เขาล้มรัฐบาลได้แต่เสร็จแล้วรัฐบาลใหม่กลับมาก็ยังเป็นฝ่ายชินวัตร วันนี้ผมไม่พูดฝ่ายแดงฝ่ายเขียวนะฝ่ายชินวัตรเพื่อเปรียบเทียบให้เข้าใจกันไง และในที่สุด เขาก็โค่นล้มครั้งแล้วครั้งเล่าโค่นล้มจนคราวนี้เนี่ยเขาโค่นล้มถึงขั้นที่ว่าสลายชินวัตร ถามว่าทำไมเขาทำได้ชนะครั้งแล้วครั้งเล่า และวันนี้ถามว่าทำไมเขาทำวันนี้นั้นนะ ประสิทธิภาพเขาสูงกว่า19กันยา49 19กันยา49ยึดอำนาจเสร็จแต่พวกเราชุมนุมกันสนามหลวงกลุ่มวันคนวันเสาร์คนรู้ใจและเปิดเว็บไซต์เปิดวิทยุนะเล่นกับมันตลอด แต่วันนี้ เล่นละครวันนี้ยังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ นักศึกษาเล่นละครยังไม่มีแผ่นดินจะอยู่นักศึกษาไปกินแซนด์วิชไปกินไปอ่านหนังสืออะไรถูกจับหมด และก็ไม่มีใครไปทำอะไรมันได้ ผมกำลังจะบอกว่าฝ่ายศัตรูนั้น เขาสรุปบทเรียนนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมไม่มีหน้าที่มาตำหนินปช.ไม่มีหน้าที่มาตำหนินายกปูหรือใครต่อใครแต่ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าฝ่ายเขาเนี่ยนะทั้งที่เขาชนะแล้วเนี่ย เขายังสรุปบทเรียนว่าเขาชนะได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยเพราะอะไร เขาสรุปบทเรียนว่าเขาทำยังไงเนี่ยนะไอ้จุดอ่อนเขาก็จะต้องแก้ เขาจะต้องทำลายจุดแข็งนะของฝ่ายเราให้ได้ เพราะว่าเขาสรุปบทเรียนและเขามียุทธศาสตร์เพื่อเอาชนะนะครับ ดังนั้นที่ผมพูดถึงพี่น้องเสื้อแดงแม้กระทั่งเสรีไทยวันนี้หรือใครต่อใครก็ตามเนี่ย ขอให้ท่านอย่าได้เข้าใจผมผิดว่าผมมาเที่ยวโจมตีพวกเดียวกันนั้นไม่ใช่เลยนะฮะ ผมประกาศยืนหยัดต่อสู้ร่วมพวกท่านมาตลอดและก็ไม่เคยหนีไปอยู่ข้างไหนหรอกครับ แต่วันนี้เนี่ยนะถ้าเราไม่สรุปบทเรียน เราอายตัวเองหรือว่าเรากลัวว่านะกลัวว่าจะเห็นความผิดพลาดบกพร่องที่ผ่านมาและกลัวเองจะกลัวว่าจะเสียฐานะการนำนั้นนะอย่าได้คิดนะครับ ถ้ายังคิดอยู่อย่างนี้ถ้าผู้นำจะมีความคิดไม่กล้าที่จะสรุปบทเรียนนะ อย่างนี้เลยนะครับอย่ามานำนะครับพามวลชนไปชิบหายเปล่าๆไปตายห่ากันเปล่าๆ ฝ่ายศัตรูเนี่ยเขาสรุปบทเรียน และเขามียุทธศาสตร์เพื่อเอาชนะ นะ นี่คือพื้นฐานวันนี้เรื่องสำคัญ นะสำหรับเรื่องรายละเอียดข่าวต่างๆอะไรต่างๆเดี๋ยวผมค่อยพูดค่อยคุยกับท่าน อันนั้นน่ะจริงๆแล้วมันเป็นน้ำจิ้ม มันนั่นนะมันเป็นน้ำจิ้มไปกับแกล้มเล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ใช่เป็นอาหารหลักนะ อาหารหลักวันนี้คือท่านต้องคิดให้เป็นคิดให้ออกว่า เราจะต่อสู้กันเนี่ยนะ เราจะต่อสู้กับเผด็จการวันนี้นะเราจะไปสู้กับคสช.วันนี้ เราจะไปบอกว่าไอ้ยุทธเลวันนี้เนี่ยมันไปไม่รอดนะเพราะเดี๋ยวเนี่ยนะ EU มันบอยคอตแล้วมันตัด GSP แล้วปีหนึ่งหายไป 4-5 แสนล้านและการส่งออกมันก็ชิบหายอะไรสารพัดแล้วมันก็จะอยู่ไม่ได้ ท่านอย่าคิดอย่างนั้นครับ อย่าได้ไปประเมินศัตรูต่ำ อย่าได้ไปประเมินศัตรูต่ำอย่างเด็ดขาดครับ ผมบอกให้เลยนะครับ ผมเพิ่งแลกเปลี่ยนทัศนะ และก็ไม่ใช่แลกเปลี่ยนทัศนะกับคนไทยด้วยนะครับ กับคนใหญ่ๆโตๆนะ ในระดับประเทศนะ ในระดับประเทศนะระดับโลกด้วยครับ ซึ่งเขาได้ยกปัญหาเนี้ยขึ้นมาพูดคุยกับผม ผมบอกผมศึกษาจีน ผมศึกษายุทธวิธีการต่อสู้ของจีน และวันนี้ผมมามองที่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้แสดงออกมา ตั้งแต่ยึดอำนาจ อเมริกาประกาศนะ เลิกฝึก เลิกร่วมฝึกทางทหาร เลิกและพยายามที่จะส่อสื่อมาให้เห็นว่า จะไม่สนับสนุนทางการทหารกองทัพไทย ประยุทธ์บอกไม่เป็นไรฮะ เรายังมีจีนเป็นเพื่อนมิตร นี่ครับท่านผู้ฟังครับ ดังนั้นเนี่ยการบอยคอตของ EU ก็ดีการตัด GSP นะ ซึ่งมีมูลค่า 400,000 ล้านต่อปีและก็ทำให้การส่งออกเนี่ยพังพินาศที่ท่านคิดถึง และให้ร้ายแรงยิ่งกว่านั้นคือประเทศไทยไม่มีเงิน นะติดลบเหมือนสมัยนะค่าเงินบาทนั่นแหละ ถามว่าประยุทธ์เนี่ยเจ๊งไหมที่ท่านบอกว่าเจ๊งแน่มันไปไม่รอดแน่แม้กระทั่งท่านนายกทักษิณที่เพิ่งพูดมาเมื่อ2 วันนี้ เมื่อพูดถึงท่านนายกทักษิณเนี่ยนะครับ ก็มีคนถามมา บอกว่านายกทักษิณไปประกาศสนับสนุนคสช.ด้วยหรือ ผมนะครับไม่ได้ฟังมาเอง แต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างพวกสสที่ไปหาไปเยี่ยมนะ และท่านนายกทักษิณก็บอกมาในลักษณะที่ว่าอย่าไปขวางเขานะ ปล่อยให้มันทำให้เต็มที่เพราะเดี๋ยวมันก็ไปไม่รอด เพราะเงินทองมันก็ไม่มีเพราะการแก้ปัญหาประเทศเนี่ยนะคือคนไม่มีความรู้จริงมันไปไม่รอดหรอก อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าไปสนับสนุนนะครับเท่าที่ผมฟังมานี่ผมไม่ได้ออกมาแก้ตัวให้ท่านนายกทักษิณนะ และผมก็มีความรู้สึกว่านายกทักษิณท่านคิดอย่างนั้นอยู่ นะคิดอย่างนั้นจริงๆ คิดยังไงครับคิดอย่างนั้นเราคิดว่าเนี่ยนะมันบริหารไปเดี๋ยวก็ไปไม่รอด พอไปไม่รอดกระแสมันก็พลิกกลับมาอยู่ฝ่ายเรา ในที่สุดเมื่อคืนการเลือกตั้งมาเมื่อไหร่ก็จะชนะอีก นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมเห็น อาจจะต่างกับท่านนายกทักษิณนะ และก็ต่างกันจริงๆ ที่บอกว่าเห็นต่างกันจริงๆก็คือหมายความว่า ให้มันบริหารประเทศชิบหายเงินไม่มีนะ ไปหากู้ตอนนี้เนี่ยนะดีไม่ดีกู้ IMF เขาก็ไม่ให้กู้ ไปกู้อะไรญี่ปุ่นเขาก็ไม่ให้กู้ไปเหมือนกับสมัยสุรยุทธ์จุลานนท์จะไปขอ เหมือนกับขอทานเขาก็ไม่ให้นะครับไปที่ไหนที่ไหนเขาไม่กู้ สรุปว่าต่อไปนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเศรษฐกิจพังชิบหายและกู้ต่างประเทศก็ไม่ให้กู้ประยุทธ์มันอยู่ไม่ได้ รัฐบาลนี้มันอยู่ไม่ได้ ผมขอบอกว่า ถ้าท่านคิดตรงนี้ถ้าท่านตั้งโจทย์ไว้อย่างนี้ ท่านคิดผิดครับ ผมกล้าพูดคำว่าคิดผิดเลยก็ได้นะ ไม่ใช่อวดเก่งครับ แต่ผมรู้ทันนะ และก็ผมเนี่ยนะอยู่กับเหตุการณ์จริงมา ทั้งหมดเนี่ยนะแม้กระทั่งตัวประยุทธ์เอง แม้กระทั่งตัวประยุทธ์เอง ก็อาจจะไม่รู้ตัว เพราะประยุทธ์ถูกวางตัวให้มันล้มรัฐบาลนะ ให้มาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยึดอำนาจขึ้นมานะเป็นนายก เนี่ยครับเพื่อที่จะสร้างและพัฒนาระบอบเผด็จการราชาธิปไตย แต่ประยุทธ์เองก็ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ไม่ได้มีความรู้ที่จะเข้าใจถึงเรื่องนะการเงินนะ ระดับโลกครับ คนที่รู้และคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องทฤษฎีมุมกลับวันนี้ ไม่ใช่อเมริกา ไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ญี่ปุ่นนะแต่มันคือประเทศจีนนะ จีนแผ่นดินใหญ่นี่แหละเจ้าของทฤษฎีตัวนี้เลยและก็ใช้ทางด้านมุมกลับเล่นงานในทุกๆเรื่อง สมมุติว่าประเทศไทย ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจพังพินาศอย่างที่นะเขาคิดเอาไว้แล้วว่าประยุทธ์จะไปไม่รอด ไปกู้ประเทศไหนเขาก็ไม่ให้ กู้ญี่ปุ่นก็ไม่ให้กู้ที่ไหนก็ไม่ให้ นะไปกู้ EU ยิ่งไม่ได้ใหญ่อเมริกาไม่ให้ IMF เขาก็ไม่ให้ ทำยังไงล่ะครับ พี่จีนก็บอกว่า ลือมาหาอัวสิ ลือไม่ต้องห่วง เงินของอัวเนี่ยนะอย่าว่าแต่ที่ลือเป็นหนี้เป็นสินเลยอย่าว่าแต่ที่ลือต้องการเลย ลืออยากได้มากกว่านี้10 เท่าเนี่ยนะ อัวยังให้ได้และอัวไม่ต้องให้ลือกู้ด้วยอัวให้ลือยืม ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดี ระวังให้ดีว่าคราวนี้เนี่ย คนที่ตัดสินใจเนี่ยนะครับ ที่จะไปเอาเงินจากจีนมาพยุงเศรษฐกิจวันที่ประเทศไทยไม่มีเงินหรือว่าเกิดปัญหาทางการเงินระหว่างประเทศเนี่ย วันนี้อย่าลืมว่าจีนเขาเป็นคนคุมคสช.ทั้งหมด จีนคุมคสช.นะ จีนคุมประเทศไทยอยู่วันนี้คุมเจ้าด้วยก็ต้องบอกกันตรงๆ คุมเจ้าด้วย ดังนั้นจีนเขาพร้อมที่จะให้เงินนะ ไม่ใช่ให้เงินอย่างเดียวด้วยพร้อมที่จะเข้ามาพัฒนานะโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าเรื่องนะ ขนส่งเรื่องอะไรต่อมีอะไร เพราะยิ่งประเทศยุโรปยิ่ง EU ยิ่งอเมริกายิ่งที่ไหนที่ไหนไม่เอาด้วยกับประเทศไทยจีนบอกว่าโอ้ยกูขอบคุณเลยเพราะกูรับเต็มๆ เพราะวันที่ไทยตกระกำลำบากถึงขนาดนั้นเนี่ยจีนประกาศตัวเป็นเพื่อนมิตรและเนี่ยมันได้ทั้งทางการเมืองนะและก็ได้ทั้ง ทุกๆด้านเลย เขาเข้ามายึดประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้ยึดแค่พื้นที่ที่บอกกัน5 กิโลตลอดระยะทางนะรถไฟนะครับ แต่เขาจะมายึดกลุ่มเศรษฐกิจหลักๆของประเทศเลยอย่าลืมนะครับคราวที่แล้วเนี่ยประเทศไทยขายหุ้น 100% ของธนาคารให้จีนมาแล้วซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนเลยนอกจากในยุคของประชาธิปัตย์ และคราวนี้เนี่ยนะ จีนเขาวันนี้เขาเตรียมวางแผนแล้ว เขาวางแผนไว้ไงครับท่านไม่ต้องห่วงว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดีครับเขาจะต้องวางแผนประเทศไทยชิบหายนะถึงไม่วางแผนมันก็ชิบหายอยู่แล้วเพราะว่าสภาพเขาเรียกว่าเนี่ยนะครับมันเกิดแนวร่วมมุมกลับไง ขณะที่ว่าได้ EU บอยคอตอเมริกาไม่เอาใครใครไม่เอาเนี่ยนะไอ้ความชิบหายตรงนี้เขาเรียกเป็นกลายเป็นผลดีของจีน ไปสร้างเงื่อนไขจีนเข้ามากุมประเทศแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย นี่ครับ วันนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กอะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กอะ แน่นอนแล้วครับพรุ่งนี้คอยดูแต่ไอ้พวกขี้ข้าจีนนะที่ขี้จีนหอมต้องออกมาด่าผมกันเป็นขบวนแหละ นะ และที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไป pro อเมริกาไม่ได้ไป pro EU ไม่ได้ pro ใครทั้งนั้นนะแต่พูดให้รู้ว่าการเมืองมันเป็นอย่างนี้ สภาพจริงๆมันเป็นอย่างนี้ นะ เพราะผมอยู่กับของจริงมาสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เป็นนายก ท่านรู้ไหมสมัยนั้นเนี่ย วันนี้พลเอกชวลิตยังไม่ตายเลยไปถามดูเถอะ สมัยนั้นเนี่ยพลเอกชวลิตที่ต้องลาออกเพราะพลเอกชวลิตไม่อยากจะกู้ IMF และก็จีนนะโอเคกับพลเอกชวลิตแล้ว เขายกหูนะฮอตไลน์กันแล้วแล้วก็ยอมแล้วที่จะยอมให้ยืม 7-8 หมื่นล้านดอลลาร์เนี่ย นะโดยที่ไม่ต้องไปกู้ IMF แต่ท่านรู้ไหมทำไมพลเอกชวลิตถึงไม่เอาเงินจากจีน เพราะว่าไปติดที่ธนาคาร แห่งประเทศไทย อ้างว่าขัดกับและกฎหมายขัดกับระเบียบธนาคารประเทศไทยทำไม่ได้ ต้องไปกู้ถึงจะได้ ต้องไปกู้ IMF และใครล่ะที่ back up ธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรทั้งหมดอยู่ ในตอนนั้นเนี่ย <coughs> นะครับเขาเรียกว่า บีบให้ไปกู้ IMF นะ เพื่อที่ทำให้ผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยไปตกอยู่กับ นะครับ พวกที่ อยู่ในค่ายของ IMF ทั้งหมด นั่นแหละครับเราถึงได้รู้จักชื่อชาวยิวคนหนึ่งนะฮะ <coughs> ใครที่ยังพอจำกันได้ชื่อชาวยิวที่คุม IMF